หมาน การ์เด้นสวัสดีทุกท่านตอนเช้าๆสายๆครับ ก่อนไปทำงาน วันนี้ขอสักช็อตนะครับ ให้ทุกท่านได้ชมไม้สวยๆเนาะ นี่แต่หญ้าก็สวยนะ <laughs> ฝนตกไง นะครับ อ่า ต้นแรกโมจิโต้รีเวิร์สครับ นี่เห็นไหมที่เคยลงไว้ แม็กซิมัสไจแอนเต้ครับผม สูงแล้วเนี่ย อันนี้สองเมตรแล้วนะครับ สวยมากนะครับผม อันนี้เรามีหน่อจำหน่ายนะ พร้อมส่งหน่อละเจ็ดร้อยห้าสิบครับชำรากแล้วเรียบร้อยนะครับผมเจ็ดร้อยห้าสิบเท่านั้นสำหรับแม็กซิมัสไจแอนเต้นะ อันนี้เป็นแก๊งอีบูพร้อมกับหญ้านะครับ อีบูปลูกรวมกันสวยมาก นี่ อันนี้ใครสนใจหน่ออีบูทักมาเลยนะ ทักเฟซหมาน การ์เด้นก็ได้ครับ หรือผมจะลง เบอร์โทรไว้ให้โทรมาถามก็ได้ครับ ตอนนี้ราคา น่ารักมากนะครับผม เดี๋ยวกลับมา week หน้าจะมาไลฟ์สด ไม่ใช่จะมาทำคลิปขายอีบูชำหน่อนะครับ เพราะตอนนี้ชำไว้ประมาณ หกสิบเจ็ดสิบ ต้นได้นะครับผม นี่สวยไหม สวยมากครับสำหรับอีบู อันไหนยังไม่มีนะ แนะนำเลย นะครับ อันนี้ดงเพนเต็ดครับ นี่กอเดียวนะเนี่ย ทำฟอร์มกอสวยมากครับสำหรับเพนเต็ด นี่เลย โอ้โหวันนี้ไม้ฟอร์มสวยมาก อันนี้อีบูครับ ดงอีบูของเรา อันนี้แค่สิบกว่าต้นเอง เพราะว่าจะลงอีกสักประมาณ ยี่สิบสามสิบ ต้น เดี๋ยวดูก่อน นะครับ แนะนำเลยครับ อีบลูอันนี้ก็ถูกนะ เพนเต็ดเนี่ยประมาณสักสามร้อย สามร้อยก็พอ อีบูนี่หลักร้อยนะครับ ตอนนี้อีบูหลักร้อยเลย นะ ราคาไม้เข้าสู่ปกติแล้วครับ อีบูได้หลักร้อย นะครับ เราก็มีตั้งแต่หกร้อยเจ็ดร้อยแปดร้อยเก้าร้อยนะครับหนึ่งหนึ่งพันบาทสำหรับอีบู นะใครอยากได้ต้นราคาเท่าไหร่ก็คอมเมนต์ไว้นะครับ เดี๋ยวทักไป ให้เบอร์ไว้ก็ได้ครับ เดี๋ยวโทรไปหานะ นี่อันนี้ อันนี้ต้นหน่อชำแม็กซิมัสไจเอนเต้ครับ ดูใบสิครับ ใหญ่มากครับผม ต้องขอบคุณทุกท่านนะครับเอ่อรอบที่แล้วผมลงช้าง ห้าต้นหมดเลย ลูกช้างห้าต้นหมดเลยนะครับผม ก็ วีคนี้ลงไว้อีกนะครับ อันนี้ลงแล้วนี่อันนี้มีตรงนี้สามต้น นะครับ มีด้านในอีกสองต้นเป็นห้าต้น เดี๋ยววีคหน้าผมมาลงอีกนะครับผมราคา special หลักร้อยเหมือนเดิมนะครับ อันนี้ลูกขาวพยัคฆ์ครับ นี่ด่างแบบนี้เลย ต่อไปไหล ต้นนี้ใบนี้ไม่ด่างแต่ใบนี้ออกมาด่างเผือกเลยครับผม ต้องลุ้นตอนโตจริงๆสำหรับขาวพยัคฆ์ นี่ใบต้นแม่ ขาวมาก อันนี้ใบล่าสุดครับนี่ ออกมาด่างดีครับ ยิ่งโตยิ่งด่างดีนะครับอันนี้ ไม่อะไรนะ Midnight Midnight ของเรานั่นเอง ดำดีดำสวย Midnight ก็ชำอยู่นะครับ แต่ว่าเดี๋ยวลงต้นแม่ละ หมดแล้วหน่อ Midnight พามาดู นี่ครับ กวักใบโพแต่ว่าเป็นต้นเล็กนะ baby ด่างเหลืองครับ สวย นี่ อันนี้เพชรสยามอย่างที่บอกนะครับ อันนี้ไว้ลาวาฟอร์มกอท่านไหนยังไม่มีไว้ลาวาแนะนำนะครับผมปลูกฟอร์มกอไม่ต้องแยกหน่อนะครับคือสวยมากปลูกใต้สแลนนี่ยิ่งสวยนะ นี่ แล้วก็อีกต้นหนึ่งที่แนะนำให้ปลูก นี่ครับมิ้วใบกลม เอสวยด่างดีมากนะครับ นี่ครับ มิ้วใบกลมก็ สามสี่ร้อยแหละ นี่สวย ครับ นี่ตรงไว้แล้วอะ นี่ครับเพนเต็ดอย่างที่บอกว้าว ต้นไม้สูงเกินผมหมดแล้วเนี่ยเมตรเจ็ดเมตรแปด อันนี้ ช้างขาวเบบีครับ นี่กำลังโต ต้องหลายเดือนอันนี้ต้นแม่ช้างเหลือง ได้ปุ๋ยคอกละเขียวเชียว นะครับ เดี๋ยวแวะเดี๋ยวอาทิตย์หน้าเดี๋ยวอาทิตย์หน้ามา ส่งวิดีโอให้ทุกท่านได้ชมใหม่นะครับแล้วก็จะลงอีบู ต้นน่ารักน่ารักสัก สิบยี่สิบต้นครับผม อ่า แนะนำให้เลี้ยงเลยสวยมากครับอีบูนี่ แล้วก็แม็กซิมัสไจแอนเต้ตอนนี้เรามีขายต้นละเจ็ดร้อยห้าสิบนะครับ แล้วก็มีอะไรนะอิมพีเรียล อิมพีเรียลไจแอนเต้ด้วยก็ราคาเดียวกันครับ อิมพีเรียลอยู่ข้างหลังไม่ได้ถ่ายมา แต่ชำหน่อได้หลายหน่อแล้วครับแต่อันนี้เม็ดอันนี้สองเม็ดแล้วนะ นี่ ครับผม นี่ครับ อยากได้ต้นไหนก็ฝากทักทายกันมาได้เลยนะครับเดี๋ยว จันทร์หน้ามาลงคลิปใหม่สำหรับวันนี้สวัสดีครับบ๊ายบาย